ใครอยากได้มือถือจอพับได้รุ่นใหม่ของทาง Samsung บ้างตัวใหม่นะ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาส่อง ห้า จุดเด่นของมือถือพับได้ใหม่ จะมีอะไรบ้างนะ ไปชมกันเลย มือถือจอพับได้ตัวท็อปรุ่นล่าสุดมีชื่อว่า Galaxy Z Fold ห้า G ไปดูจุดเด่นกันดีกว่า จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์คู่เลยนะ จอของ Galaxy Z Fold ห้า G ทั้งจอนอกและจอด้านในจะรองรับ Refresh Rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย แตกต่างจากรุ่นก่อนที่รองรับแค่ หกสิบ เฮิรตซ์ดูหนังเล่นเกมดิมันเลย สเปคเร็วแรง ชิปเซ็ตรุ่นนี้จะเป็น Snapdragon แปดแปดแปด ประมวลผล Octa Core สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ โดยชิปจะมีขนาดเพียง ห้า นาโนเมตร แรม สิบสอง จิก หน่วยความจำเครื่องจะมี สองร้อยห้าสิบหก จิก กับ ห้าร้อยสิบสอง จิก นะครับ และที่สำคัญรองรับ ห้า G ด้วย กล้อง กล้องหลังนี้ให้มาถึง สาม ตัวเลย Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล กล้อง Wide สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับกล้อง tele สิบสอง ล้าน ตัว tele นี้ Optical Zoom นี่จะได้ สอง เท่า ส่วน Digital Zoom ถึง สิบ เท่าเลยนะครับ กล้องหน้าก็มีอีก สอง ตัวก็คือกล้อง Cover Camera ชัดถึง สิบ ล้านเลยนะ และกล้อง ยู ดี ซี สี่ ล้านพิกเซล ตัวนี้จะอยู่ใต้จอ ทนน้ำ Galaxy Z Fold ห้า G มีคุณสมบัติการทนน้ำมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ แปด ทนน้ำได้ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร นานสูงสุด สามสิบ นาทีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปจุ่มน้ำได้นะ บอกไว้ก่อน รองรับ S Pen ตัวปากกา S Pen ที่นำมาใช้เนี่ย ก็ต้องเป็นรุ่นที่ออกแบบมาเฉพาะด้วยนะ ไม่สามารถนำ S Pen ของ Galaxy Note หรือ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra มาใช้ได้นะครับโดยจะมี สอง รุ่นเท่านั้น นั่นก็คือ S Pen Fourth Edition ไม่มีบลูทูธนะ และปากกา S Pen Pro ตัวนี้มีบลูทูธ และถ้าใครอยากรู้ราคาของ Samsung Galaxy Fold ณ ตอนนี้นะครับ ตัวรอม สองร้อยห้าสิบหก จิกเนี่ย จะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวรอม ห้าร้อยสิบสอง จิกเนี่ย จะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครเล็งไว้ก็ไปสอยได้นะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว